สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดาวจะพาทุกคนเนี่ยมาบริหารในส่วนของน่องกันค่ะ ซึ่งเห็นว่าหลายคนนะคะ มีปัญหาน่องใหญ่ไม่กระชับรู้สึกว่าไม่มั่นใจเวลาที่เราใส่กางเกงขาสั้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนค่ะ มากระชับน่องด้วย สิบ ท่าที่ดาวคิดว่าดีที่สุดในการกระชับน่องนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้น่องของคุณเมื่อยอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าพรุ่งนี้ทำแล้วรู้สึกเมื่อยเนี่ยเป็นปกติเลยนะคะ ยืดเหยียดเยอะๆเนาะวันนี้คุณสามารถยืนทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใช้พื้นที่น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้สู้ๆทำให้จบทั้ง สิบ ท่านะคะ เพราะบอกเลยว่าถ้าคุณทำทุกๆวันเนี่ยมันเห็นผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันนะคะสำหรับท่าแรกค่ะ เอาเท้าเรานะคะ วางเป็นตัว V นะคะ ส้นชนกัน เสร็จแล้วนะคะเขย่งขึ้นทีละข้างค่ะ สลับซ้ายขวานะคะ เป็นการ warm up ไปในตัว นี่คือท่าแรกค่ะที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ การที่เราเขย่งขึ้นมันทำให้กล้ามเนื้อน่องของเราเนี่ยได้ทำงาน แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้ทำให้น่องใหญ่ขึ้นนะคะ ช่วยให้กระชับขึ้น และใครที่มีไขมันบริเวณน่องเนี่ยการที่คุณออกกำลังกายตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคือไขมันมันก็จะลดทั้งทุกส่วนเลยนะคะน่องของคุณก็จะมีขนาดเล็กลงนั่นเองนะคะ ก็อยากให้ตั้งใจเนาะ อันนี้ก็ท่าแรกนะคะ เป็นการ warm up ในตัวเลยละกันนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ ชิดกันอยู่เหมือนเดิมนะ แทนที่ว่าเราจะขึ้นทีละข้าง พร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็ลงอย่างนี้นะคะ มันก็จะยากขึ้น เพราะว่าน้ำหนักเราเนี่ยเทไปทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ เขย่งแล้วก็ลงนะคะ เขย่งเยี่ยม ดีมากค่ะ ตำแหน่งเท้าวันนี้นะคะ เราจะวางหลายแบบมาก เพราะว่ามันทำให้โดนกล้ามเนื้อนะคะ แต่ละที่เนี่ยต่างกันนะคะ ก็อยากให้ดูตำแหน่งเท้าแล้วก็ทำให้ถูกต้องด้วย เราจะได้โดนกล้ามเนื้อแล้วก็เห็นผลลัพธ์มากที่สุดนะคะ หูเริ่มรู้สึกแล้ว เขย่งฮึบ เขย่งสุดๆนะคะ อย่าเขย่งนิดเดียว ต่อไปค่ะ sumo squat นะคะ ซูโม่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นทีละข้างอย่างนี้ค่ะ โดยที่นะคะ sumo squat เรายังต่ำนะคะ ไม่ทำแบบนี้เพราะมันจะเบา ลงไปเสร็จปุ๊บขึ้นทีละข้างค่ะ เวลาขึ้นขึ้นสุดลงสุดนะคะ ไม่ขึ้นนิดเดียว ดีมาก โอ้โห burn สุดๆเลย นี่แค่ท่าสามนะ สู้ๆ มาทำได้อยู่แล้ว สิบท่าดีที่สุด ถ้าเราทำทุกๆวันเนี่ย เห็นผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอนนะคะ confirm เลย ขึ้น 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 ทีละข้าง ทีละข้าง โอเค ต่อไปนะคะ เหมือนเดิม แต่แค่ว่าเราจะเพิ่มความยากเข้ามา เพราะว่าเราจะเขย่งก่อนที่เราจะลง นี้ ซ้ายขวา มันก็จะหนักกว่าเดิม โอเคนะคะ จะยากกว่าเดิม มา เตรียมตัวเตรียมใจ เริ่มลงมือทำเลย ท่องไว้นะคะ อยากได้น่องสวยๆ เราก็ต้องลงมือทำ ตั้งใจ ได้แน่นอน ลง เขย่งด้วยนะ ไม่ใช่แค่สควอตอย่างเดียว ลงพร้อมเขย่ง ท่าที่สี่เนี่ย สุดยอด ไหวอยู่เนาะ โอเคต่อไปค่ะเท้าชิดกันนะคะ เดี๋ยวทำแบบเอียงให้ดูชิดกันค่ะทีนี้ลงแบบ half squat นะคะจากนั้นค่ะเขย่งพร้อมกันลง ฮึบ แบบนี้นะคะ half squat นะคะ ครึ่งเดียว squat ครึ่งเดียว แล้วก็ ยกขึ้นมา ท่านี้นะคะนอกจากที่คุณจะได้น่องแล้วเนี่ย ขานะคะจะช่วยกระชับถ้าทำแล้วมันรู้สึกเบิร์นๆเนี่ยถือว่าเราทำถูกต้องนะคะจะช่วยต้นขาของเรากระชับขึ้นด้วย ขึ้น วู้ โอเค สะบัดขานิดนึงนะคะเรามาครึ่งทางของวันนี้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ท่านี้ค่ะ lunges นะคะท่านี้เสร็จปุ๊บเขย่ง โดยที่เราเนี่ยค้างไว้เลย ใครที่รู้สึกว่ายากเกินไปคุณอาจจะขึ้นแล้วค่อยลงขึ้นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ วู้ ส่งตัวดีๆ ส่งตัวดีๆ สุดยอด ใครบอกว่าไม่เบิร์น ให้มาหาเลยเดี๋ยวจะจัดให้นะคะโอ้โห ให้มาลองเลยค่ะให้มาลองเลยนะ ใช้แค่ body weight แต่มันปวดเมื่อยได้ขนาดนี้เลยเหรอนะมีจริงค่ะแค่เราต้องรู้จักท่าแล้วก็การเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ สลับข้างพร้อมยังไป วู้ สุดยอดไหม สะใจไหมคะ สิบท่าใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเลย แต่คือมันเมื่อยได้ขนาดนี้เลยนะ ดาวเลือกแบบท่าที่มันดีที่สุดโดนที่สุดนะคะไม่ให้ทุกคนแบบเสียเวลามาทำท่าที่มันทำแล้วมันไม่โดน ไม่เห็นผลนะไหนๆเราจะเหนื่อยแล้วมันต้องเหนื่อยให้คุ้มเหนื่อยให้มันเห็นผลเนาะต่อไปค่ะ ท่านี้ง่ายไม่ยากเขย่งไว้ค่ะอยู่บนปลายเท้านะคะส้นเท้ายก ยกแบบยกสุดๆไม่ยกนิดเดียวสุดๆทีก้าวค่ะซ้ายขวา อ่าเขย่งไว้ ถ้าใครทำแล้วคุณดาวคะไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะเขย่งขึ้นอีกค่ะ ดีมาก เพราะถ้าเราแค่แตะๆเนี่ยมันจะไม่รู้สึกนะคะเขย่งไว้ ซ้ายขวา เยี่ยม วู้ ก้าวเฉียงก้าวอะไรได้หมดเลยขอแค่เขย่งปลายเท้าไว้นะคะอย่าแอบเอาลงอืม โอเคทีนี้ ท่าต่อไปค่ะ ตอนเริ่มเราทำแบบนี้ตอนนี้เราจะเอาปลายเท้าชนกัน จากนั้นนะคะขึ้นทีละข้างค่ะ เหมือนเรา warm up ตอนแรกเลย ซ้ายขวา ดีมากท่านี้จะเบานิดนึงนะคะ ท่านี้เนี่ยเวลาทำเราจะรู้สึกว่าน่องฝั่งข้างนอกของเราเนี่ยจะโดนเยอะกว่า มันจะต่างจากท่าแบบนี้จะโดนน่องข้างในเยอะกว่านะคะวันนี้เราอยากให้มันโดนทุกส่วนเลยนะคะไหนๆก็จะเน้นน่องแล้วจะต้องโดนทุกมุมทุกส่วนจะได้สวยเป๊ะนะคะ ซ้ายขวา โอเคต่อไป เมื่อกี้ง่ายใช่ไหมเอาให้มันยากกว่าเดิม เหมือนเดิม ยกพร้อมกันฮึบ ยกค้างไว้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  ลง ยกพร้อมกันค้างค้างค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ ค่อยลงดีมากรู้สึกไหมน่องข้างนอกมันจะแบบเบิร์นนะคะขึ้นค้างค่ะ ฮึบลง ฮู้ ลง ขึ้นต่อ ค้างไว้นานที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้ ลง ฮู้สุดยอด เป็นไงคะ ไหวอยู่เนาะเก่งมาก โอเคค่ะเสร็จไปแล้วนะคะสิบท่าก่อนจากกันไปดาวพาทุกคนยืดเหยียดนิดนึงนะคะพรุ่งนี้ถ้ารู้สึกว่าเมื่อยให้เหยียดท่านี้นะคะ ค้างไว้เห็นไหมตรงนี้เราจะถูกยืดนะคะ ค้างไว้ โหแฮมสตริงก็ถูกยืดด้วยนะคะท่านี้ เสร็จแล้วข้างขวาค่ะ ยืดแบบนี้เยอะๆนะคะจะได้ลดอาการปวดเมื่อยได้ จะได้ลดการเกิดตะคริวนะคะ สุดยอด ยืดค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะรูทีนสิบท่าที่ดีสุดในการบริหารน่องนะคะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยว่าเมื่อยน่องไหมนะคะแล้วก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมานับกันค่ะว่ามีใครนะคะที่ทำตามคลิปนี้ได้จนจบแล้วก็สามารถลดน่องไปได้เท่าไหร่กระชับน่องขึ้นไหมดีขึ้นไหมนะคะเดี๋ยวคอมเมนต์บอกข้างล่างเลยเดี๋ยวเราจะมาอ่านนะคะถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะเดี๋ยวเราจะทำส่วนอื่นๆให้ด้วยอย่างเช่นต้นแขนนะคะต้นขาก้นนะคะเดี๋ยวจะมาทำให้หมดเลยสิบท่าที่ดีที่สุดนะคะวันนี้เราไปก่อนค่ะอย่าลืม subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน ห้า วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า เอฟ เค ดี แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย